คุณครูก็จะเข้าลิงก์นะครับ เข้าลิงก์มาคุณครูเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบัญชีผู้ใช้ บัญชีผู้ใช้เดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นะครับ ส่งให้ตาม เดี๋ยวจะส่งให้ตามลิงก์ห้องหรือลิงก์อื่นๆนะครับ มันจะเป็น พยาปาก พยาปาก sc.ac.th นะครับ อันนี้ทุกคนจะได้นะครับ เพราะว่าคุณครูสมัครให้แล้วนะครับ รหัสผ่านจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละคนนะครับ แต่ในที่นี้คุณครู ส่งไว้ให้อุ้ม ฝากอุ้มไว้นั่นแหละ นี่มันจะเข้าสู่ที่แบบอุ้มเป็นเมื่อกี้ใช่ไหม ของครูมันจะได้เปลี่ยนรหัสผ่านเองนะครับ คุณครูก็จะใช้รหัสผ่าน ลงชื่อแล้ว ทีนี้เป็นเปลี่ยนบัญชี มันเป็นบัญชีอันนี้แล้วครับ เดี๋ยวให้กลับไปทำเองครับ ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนบัญชีเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราก็จะเข้าได้ครับ เริ่มต้นใช้งานแล้ว เลือกอะไร ฉันเป็น นักเรียน ทีนี้ครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดว่าเราไม่มีห้องเรียนอยู่ถูกไหม ทีนี้เรากลับไปที่นะครับ เรากลับไปที่ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลิงก์เราเหมือนเดิมนะครับ ก็กลับเข้าร่วมห้องเรียนเลยครับ บัญชีไม่ถูกต้องอีกอะ เปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชี เรียบร้อยครับ เข้าร่วมชั้นเรียนเลยครับ ส่วนรหัสห้องเรียนนะครับ คุณครูจะส่งให้นะครับ โดยรหัสห้องเรียนจะอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ คุณครูจะส่งให้ รหัสห้องเรียนนะครับ มันจะมี2แบบนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้อง ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปในอันนั้นให้ได้ก่อนนะครับ เราต้องสมัครให้ได้ก่อน สมัครหรือลงชื่อเข้าใช้ นี่รหัสห้องเรียนคุณครูส่งไว้ใน คุณครูส่งไว้ในแชทแล้วนะครับ คุณครูก็จะมาก๊อปเอาในแชทนะครับ ครูส่งรหัสหน้าจอคุณครูส่งรหัสห้องเรียนไปแล้วเราก็วางครับวาง อันนี้รหัสห้องเฉพาะห้องป.5 นะ เข้าไปปุ๊บแล้วเราก็จะเจอกับ เห็นไหมเข้าแล้ว นี่คือห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้างล่างจะเป็น stream หมายถึงคุณครูจะพิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้นะครับสำหรับคุณครูนะ stream 2เป็นงานของชั้นเรียนเนี่ย ถึงคุณครูก็จะให้งานไว้นะครับ เราก็เดี๋ยวจะมีวิธีการส่งครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้นะครับ อาจจะเป็นในลิงก์นะครับคุณครูจะอัดหน้าจอเป็น YouTube ให้ก็ได้นะครับแต่วันนี้คุณครูขอให้เราเข้าให้ได้ก่อนนะครับเข้าในที่นี้หมายถึงสมัครเป็นชื่อของตนเองไว้ก่อนนะครับเนาะ โอเคมีใครมีข้อสงสัย